ยืนจนไม่ได้ถ่ายค่อยเลย เขาไปไหนกันน่ะ อ้าวค่ะ
สวยแล้วสวยตลอด คนอะไรสวย
นี่นะคะ ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ แอดมินเกิดวันที่เท่าไหร่ ไอ้เบ๊ะแอดมินเกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่
เบ๊ะ
1หรือเปล่า
เบ๊ะ
ลืมละ
เกิดวันที่เท่าไหร่หลานเจ้านี่แม่
เดี๋ยว
เบ๊ะ
เบน
แอดมินเกิดวันที่เท่าไหร่
มานี่ก่อน
แอดมินเกิดวันที่เท่าไหร่
ให้ FC ดูก่อนนะ เลยมาได้แอดมิน จัดตังค์ด้วย
แอดมินนะลุงเว้า
ไปไปจ่ายให้ใคร FC ดูว่า
ยิ้มก่อน
ให้แล้ว
ยิ้มก่อนเร็วๆไม่งั้นไม่ให้ไป
ไม่หาดูคนไหนวะ
มีสวนสนุกตรงนั้นน่ะยิ้มก่อน
คนไหนวะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะเนี่ยคุณปิยนุชนะ
ยิ้มเลยก่อน
เดี๋ยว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 
แอดมินน้อยได้รับโชคแต่เช้า
ยิ้มเลยไปก่อนเร็ว
ยิ้มก่อน
แอดมินน้อยรับโชคแต่เช้าเลยผู้ใหญ่ใจดี ให้น้องแอดมินนะคะ จะเอาไปทำอะไรให้ใครให้ยายหรือให้เบ๊ะ ให้ใคร โอ้โห
ดีๆลูก
โอ้โหมี FC ให้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีให้ค่าขนมน้องแอดมินนะคะ ดูเสือพาไปมาทำอะไรตรงนี้แอดมินมา
สีขาวนะครับผมนะ
แล้วบรรยายให้หน่อยว่าพุธกลางคืนนี้ แตกต่างยังไงเป็นยังไง
อันนี้ไม่ทราบรายละเอียดครับผมรู้เฉพาะวันเสาร์นะ
ตำรานี่วันเสาร์วันพุธกลางคืนนี้เป็นยังไงตำรา
อืม
ตำรา ฮะ
ฮะคนขี้เกียจ
คืน ขี้เกียจที่ไหนได้ขยันน่ะ
ขยันสักปานนี้
อื
หรือว่า
กลางคืนก็ขยันนะ
อืมแม่ดาด้าเกิดกลางคืน ดาด้าเกิดกลางคืนเหรอ
พุธกลางคืน
อืม
เหรอ ตามตำรานะคะพ่อฟื้นบอกว่าขี้เกียจแต่ว่า
โอ้ ดาด้า
โอ้โห
เธอมาทางวันพุธกลางคืน
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
มากเลย
เหรอ
เออ
โอ้โห เมฆนะคะ สวย
วันพุธกลางคืน
เมฆสวยมาก
ขาวกับสี
และตรงดอกบัวเขาจะทำอะไรรู้หรือยัง
ยังค่ะ
เขาจะนำพระประจำวันเกิดมาวาง
อ๋อ
เมฆสวยมากเลยดาด้าก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ FC นะคะ เมฆสวยจริง
อุปกรณ์ขยะไปด้วยนะคะเก็บขยะไปด้วย
ๆ โอ้เมฆสวยมาก
โอ้เมฆสวย
เมฆสวยจริง ๆ นะคะอู้
แต่วันนี้บรรยากาศดีๆเนาะ
เมฆสวยจริง ๆ นะคะ
รักจริงครับรักจริงรักแท้
ขนาดพระอาทิตย์ออกแล้วนะคะ
ไหนไหนไหนอังคาร
วันอังคารรักจริงรักแท้นะครับ
เขาไม่ได้บอกว่าเจ้าชู้เหรอคะอังคารน่ะ
ไม่เจ้าชู้ครับวันอังคาร
ไม่
ฮะ
รักจริงรักแท้ครับ
เจ้าชู้เหรอ
รักจริงรักแท้
วันอังคารรักจริงรักแท้
ไม่ใช่รักหลอกลวงเหรอ
ไม่หลอกลวงครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ
แล้วเสือเกิดวันไหน
โอ้สวยงามมากเลย
อ๋อวันจันทร์ยังไม่ลง
โอเคครับคลิปนี้
วันจันทร์ยังไม่ลงสี
วันโอ้โห ผมเราตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ละวันเกิดวันไหน โอ้มีใครวัน
ฮะ มีหน้าถึง
คนบางคนเกิดวันพฤหัสนี่หนูนี่
มีใครวันศุกร์ไหมมีใครวันศุกร์ไหม
โอ้โห มีหน้าเล่า มันวันเดียวกันนี่เองมันถึงขัดคอกันตลอด
พี่อะไรทำให้ขัดคอทำให้หงุดหงิด
เฮ้ยนี่นะคะวันเดียวกันไม่น่าขัดคอกันตลอดเลยนะคะนี่
ใจไม่ได้สักทีแล้วก็
ไม่ได้ดั่งใจเลยเนี่ยไม่น่าเกิดวันเดียวกันแล้ววันที่ล่ะวันที่
ห่วงใจเขานะห่วงเขานะ ก็คือเวลา
เท่าไหร่ไม่วันที่เอาวันที่
บางทีหงุดหงิดแกแต่ก็แบบอดแบบ
เกิดวันเดียวกัน
คุยกันไม่ได้ทีนะหลายครั้งแล้วที่ก็ไม่คุยกันนะ
วันที่เท่าไหร่
14
19 วันเดียวกันนะคะเดือน
เอาไปให้ยายสมรยายสมรหลานเอาขนมมาให้กิน
แอดมิน
โอ้ยมินนายมินนาย มินนาย
แอดมินน้อยดูแอดมินน้อย
ไปซื้อใหม่ลูกไปซื้อใหม่ไปซื้อใหม่มาซื้อใหม่เนาะ ซื้อใหม่เนาะ ฮะ อ้ำ
อ้ำ
ตัวสวยงามมากเลย
เอาไปให้พี่อ้ำไป
สวยงามมากนะคะอันนี้ก็มาดูของเสือพาไปนะคะ เสือพาไปเกิดวันจันทร์ยังไม่ได้ลงสีนะคะ เมฆสวยมากนะคะ FC วันนี้เมฆสวย เมฆสวยจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะเขากำลังประดับไฟใส่ องค์ปู่ปาริจิตของเรานะคะ ว้าว คืนนี้ ตัวองค์ปู่จะมีไฟกระพริบด้วยนะคะ กำลังใส่เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้เมฆสวยมากเลยค่ะ เมฆงามเมฆงาม โอ้ยเมฆงามแท้พี่น้องเอ้ยว่าจะเดินไปก็ กระไรอยู่เมฆสวย ตุงก็สวยนะอู้ยเมฆงามอีหลี โอ้เมฆงามมากเลย FC ป๊าด เมฆสวยมาก เข้าบรรยากาศจังเลยนะคะ นาคบริวาร โอ้เมฆนะคะ ยายจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะเขากำลังเดินสายไฟนะคะ เพื่อจะใส่ไฟกระพริบคืนนี้ไฟกระพริบรอบตัว องค์ปู่เลยนะคะ ใส่ไฟกระพริบแล้วนะคะ
อยากกินไปให้แม่ล้างก่อน
โอ้โหไฟกระพริบเริ่มปู่แล้วนะคะตอนนี้นะคะ
มันมีใหม่ไหมล่ะ
คืนนี้ก็ไฟ วันนี้เราจะวางแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้ขึ้นตรงนั้นใช่ไหม
ไม่ครับเราไม่ขึ้นครับ
อ๋อเราวางแค่ตรงนี้
วางแค่ก้อนเมฆครับ
อ๋อวางแค่ก้อนเมฆโอ้ก็แค่นี้ก็สวยแล้วเนาะ
ครับมันจะเป็นมิติเหมือนกับเมฆลอยมาไง
อ๋อวางในก้อนเมฆนะคะ วางไฟในก้อนเมฆ คืนนี้ก็จะได้เห็นสีสวยนะคะ FC นะคะ
ขึ้นแห้งได้โยนไป เออพ่อก็ต้องดึง โยงไม้ซื้อนั่นแหละ ในก้อนเมฆนี่
คืนนี้คอยดูนะคะ FC ไฟจะสวย วางในเฉพาะก้อนเมฆนะคะ
โหลดเต็มมันจะได้นั่น
วางทุกก้อนเลยเปล่าคะ หรือว่าวางแต่ก้อนนี้ วางทุกก้อนไหมคะ อ๋อวางแค่ก้อนเดียว
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อมันจะเยอะเกินเนาะ
ครับเวลาคนเดินผ่านคนลอดท้ององค์ปู่ก็จะ
โอ้ใช่ใช่
สายไฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะโอ้ก้อนเดียวก็สวยแล้วค่ะ
เดี๋ยวอันตรายครับอันตรายต่อคนมาคนนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่าคนเยอะ วันนั้นคนจะเยอะมากนะคะวันที่10
ใช่ครับปีก่อนผมมาก็รถบัส3-4 คันนะปีก่อนผมมา
เหรออ๋อตอนที่มาใช่ไหม
ทำไฟเหมือนกันใช่ครับ
ก็นั่นน่ะสิ ปีนี้เยอะกว่าปีที่แล้วนะคะ ใส่ใบกระพริบแล้วนะปู่ อ้าวแบตหมดฉะนั้นน่ะ ยังไม่ถึง8 นาทีเลยแบตหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ